สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Matrix ช่องที่รวบรวมข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวและสเปครถที่น่าสนใจจากทั้งในไทยและต่างประเทศสำหรับใครที่ชอบรถชอบนวัตกรรมหรืออยากอัปเดตรถรุ่นใหม่ก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรถยนต์ที่หลายคนรอคอยกับ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในต่างประเทศ และคาดว่าจะเข้ามาทำตลาดในไทยเร็วๆนี้บอกเลยว่ารุ่นนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะ ทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีใหม่และสมรรถนะที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Honda Civic สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยวและหรูหรายิ่งขึ้น เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าเน้นความคมชัด กระจังหน้าถูกปรับให้เล็กลงแต่ดูทันสมัย ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียม และล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตที่เข้ากับตัวรถได้อย่างลงตัว โดยรวมแล้วถือว่า Civic โฉมใหม่นี้ดูสวยและมีเอกลักษณ์มากขึ้น มาที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ภายในของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก มีการปรับให้ดูเรียบหรูและใช้วัสดุคุณภาพดีมากขึ้นหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่าเดิม รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันใหม่พร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบแอร์อัตโนมัติแบบแยกฝั่งเบาะนั่งก็ออกแบบใหม่ให้นั่งสบายมากขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นท็อปจะมีเบาะหนังแท้ พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบอุ่นเบาะมาให้ด้วย ด้านขุมพลัง Honda Civic สองพันยี่สิบหก มีการอัปเกรดเครื่องยนต์เพื่อเพิ่มสมรรถนะและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น โดยในตลาดต่างประเทศจะมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร วี เทค Turbo ที่ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิดประมาณ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ที่พัฒนาใหม่ให้ตอบสนองได้ดีขึ้น อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในประมาณ แปด วินาทีเท่านั้นถือว่าเร็วใช้ได้สำหรับรถซีดานระดับนี้ นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่จะใช้เทคโนโลยี E เอช อี วี เหมือนใน Accord และ ซี อาร์ วี ที่ขายในไทยตอนนี้โดยระบบไฮบริดนี้เน้นการขับขี่ที่เงียบ ประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว เรื่องระบบความปลอดภัย Honda Civic สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วย Honda Sensing ที่อัปเกรดใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคันที่ให้มุมมองชัดเจนขึ้นกว่าเดิม สำหรับราคานั้นยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ แต่หากอ้างอิงจากราคาที่จำหน่ายในสหรัฐอเมริกาและประเทศใกล้เคียง คาดว่าราคาเริ่มต้นของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก ในไทยจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถ้ามีรุ่นไฮบริดเข้ามาจำหน่ายในไทย ก็อาจจะมีราคาอยู่ในช่วง หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาท โดยสรุปแล้ว Honda Civic สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถซีดานที่น่าจับตามองมากในปีหน้า ด้วยดีไซน์ที่ดูทันสมัยเทคโนโลยีใหม่ระบบความปลอดภัยที่ครบครันและสมรรถนะการขับขี่ที่ตอบโจทย์ทั้งในเมืองและนอกเมือง สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก Honda Civic ควรอยู่ในลิสต์แน่นอนครับ ก่อนจบคลิปถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Matrix ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ และคลิปรีวิวรถแบบจัดเต็มจากทีมงานของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ